ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นฟีฟ่าครับ เอาละครับมาผมเจอกับลิเวอร์พูลซะด้วยว่ะแม่งเจอกับทีมตึงเลยครับ นี่ครับ เอาละครับนี่ทีมผมนะครับ นี่ทีมฝ่ายตรงข้ามครับ เอาละครับเริ่มเคลียร์บอลจังหวะนี้นี่จ่ายมาที่ดินาตาเล่สตีเฟนเจอราร์ดดินาตาเล่จ่ายคืนมาที่เอนโซเฟอร์นันเดสเอนโซเฟอร์นันเดสไหลมาที่เอ็มบัปเป้ครับจังหวะนี้นี่เล่นชิงไปชิงมา <laughs> เอาละครับฟอรันไหลมาจีนาตาเล่จ่ายให้โจโคโจโคปันอาลีซงเซฟแล้วยังไงเอายังไปไม่ได้ครับแล้วจังหวะนี้วนมาแล้วปั่นอาลีซงก็เซฟโอ้แล้วจะยิงก็แหมยังเข้ามือครับบอลมันยังเบาไปครับ อ้าวแต่ทีนี้เสร็จฝั่งเชลซีเลยครับนะบอลไหลมาไป กลายเป็นว่าไปเสียจังหวะซะงั้นครับแต่ยังทำได้อยู่แล้วยังไง จีนาตาเล่จีนาตาเล่ power shot เข้ามืออาลีซงครับ ยังทำได้ไม่ดีพอครับ เอาละครับบอลไหลมาที่เออร์ลิงฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์ไหลมาที่ซีดานินซีดานอ้าวแล้วจังหวะนี้หลุดมาเจอกับกุลีกุลีแล้วเซฟได้ครับแต่อ้าวแล้วแล้วยังไงแล้วล้ำหน้าสิครับ โอ้ตะกี้เป็นล้ำหน้านะครับ บอลเปิดมาแล้วไหลมาลูกนี้ แล้วโอ้เสร็จซิโก้เลยครับโอ้ซีดาดินซีดานอ้าวแล้วหลุดมาแล้วบังบังครับบังอะไรบังโมซาร่าครับบังซาร่าไปเลย เอาแล้วครับช็อตนี้ เอาแล้วครับไหลมาที่โจโคโจโคโจโคจังหวะนี้แตะกลับมาที่ฟอร์ลันฟอร์ลันวนหนึ่งทีแตะกลับมาอีกทีที่โจโคโจโคปั่นลูกนี้อาลีซงปัดครับ แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับคีริเลียนเอ็มบัปเป้เอาเลยไปจ่ายไกลขนาดนั้นครับแล้วไม่เหลือเลยสิครับโดนตัดบอล แล้วมาดูช็อตนี้กันต่อครับเป็นช็อตสวนของเออร์ลิงฮาแลนด์แต่โดนสกัดไว้ได้ บอลไหลมาที่เอนโซฟาร์นันเดสแล้วไหลมาให้ต่อเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้แล้วจีนาตาเล่โดนสกัดก่อนครับ เอ่อดินาจาเล่โดนสกัดก่อนบอลไหลมาเอาเราไปเสียที่เทลลี่อองลีครับอย่างจังหวะนี้ไงครับอองลีอองลียังไงอองลียังไงอองลีแล้วแล้วเป็นแล้วเป็นหมดครึ่งแรกครับ มาต่อกันที่ครึ่งหลังครับ ช็อตนี้นี่โอ้โหแม่เสร็จเลยครับ เสร็จอองลีเลยครับแต่บอลกลับมาที่ เอ่ออะไรวะเนี่ย ซีดานครับไอเสียงก๊อบก๊อบแก๊กแก๊กที่ตะกี้ทุกคนได้ยินคือเสียงผมหักนิ้วนะครับ หักนิ้วตัวเองนะไอ้ที่มันดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเนี่ยครับขออภัยนะครับเดี๋ยวมัน มันอันนี้มันขัดใจครับผมเลยขอหักสักหน่อย อ่าแล้วครับมาต่อกันต่อที่เกมครับ บอลมาที่ซีเดดินซีดานครับแต่ไปเสียที่เอ่อโจมินี่อะไรไม่รู้ลืมอ่านชื่อละไอเอ็มปาเป้ จีนาตาเล่ครับไหลมาที่ฟอร์รันแล้วฟอร์รันกูเล่นท่าหนีแต่สุดท้ายก็ไม่ทันครับไม่น่าเล่นท่าครับน่าจะยิงเลยนะครับ บอลมาที่ตัวของฝั่ง ซิโก้ครับแต่ซิโก้ก็ไปเสียที่เจอราร์ด โจโคครับโจโคไหลมาที่ฟอร์ลันแล้วยิงโอ้โหจีนาตาเล่กูลองยิงไกลครับแต่ยิงไกลแล้วไม่ตรงกรอบครับ บอลยังพุ่งไม่พอครับมันแล้วมันก็ไม่ตรงด้วยครับ <laughs> มันไม่ตรงด้วยครับมาที่ซิโก้ครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเอ้ยไม่ใช่แล้วคนละคนละ <laughs> เอาละครับ บอลมาที่เทลลี่อองดีครับ เอ่อเฟนเกอร์ฟาลาเกอร์อะไรก็ไม่รู้ครับชื่อของเฮียแกเอาแต่ช็อตนี้ได้สวนครับสวนมาเลยแล้วจีนาตาเล่มาบอลไหลมาเอาไม่ได้ครับเอาแต่ไปได้ที่เอนโซเฟอร์นันเดสไหลมาแล้วสตีเวนเจอลา จบสกอร์ครับผม โอ้โหเสร็จเจอลาดเลยครับนะดอกนี้ เจอลาดครับโอ้โหเอาจริงเอาจังอะครับ โชว์สเต็ปยิงไปดอกนี้ครับ บอลนี่มาถูกจังหวะถูกเวลาครับแล้วมาที่เออร์ลิงฮาแลนด์กันต่อฮาแลนด์ไหลมาที่โมฮัมเหม็ดซาร่าซาร่าแตะกลับมาเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วยิงติดบล็อกเจอลาดอีกแล้วครับโอ้โห แบกจริงๆครับชายคนนี้ ยังไม่จบแค่นั้นครับจังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมมาเปิดมาดอกนี้ได้โขกแล้วมาที่ซิโก้ซิโก้ยิงติดบล็อกครับก็เอาเอาแต่ซิโก้มุดหนีแล้วมุดแล้วเรียบร้อยเลยครับซิโก้แม่งมุดหนีครับ <laughs> โอ้โหซิโก้โชว์ skill มุดหนีครับแหมมุดดินหนีเลยครับซิโก้โอ้โห บอลมาที่โจโคครับ โจโคเก็บเก็บตกไม่ได้ โอ้โหแล้วหมดเวลาเลยครับ เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นี่หนึ่งประตูต่อหนึ่งไอสัตว์ที่ ที่สนามนี่แหละครับโอเคครับจบคลิปแล้วครับสวัสดีครับ